สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง YouTube มนตราพยากรณ์นะคะ วันนี้มนตราพยากรณ์นะคะ จะมาทำนาย ดวงคนเกิดวันพฤหัสปักหลังของเดือนมีนาคม 2566 นะคะ ปักหลังก็คือเริ่มตั้งแต่ 16 มีนาไปจนถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ ดู ว่า ช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังของมีนาเนี่ยชีวิตของคน วันเกิดวันพฤหัสจะมีอะไร เป็นที่น่าตื่นเต้นยินดีมากนะคะ เช่นเดิมคำทำนายนะคะ ถ้าคุณชอบใจนะคะ ก็ ฝากคอมเมนต์ว่า รับคำทำนายนะคะแต่ถ้าคอมเมนต์ แต่ถ้าคำทำนายไม่ถูกใจให้คุณบอกว่า ขอฝากคำทำนายไว้กับพระจันทร์นะคะคำทำนายก็จะไม่มีผลใดๆนะคำทำนายนี้จะมีอายุอยู่ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาทำนายกันใหม่นะคะ ช่วง1เมษาไปจนถึง15เมษายนนี้เราก็จะเริ่มทำนายดวงคนเกิดทั้ง7วันกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูว่า คำทำนายของคนเกิดวันพฤหัสปักหลังมีนาคมจะเป็นเช่นใดนะคะ ก็คำทำนายก็ เป็นภาพรวมวงกว้างอะค่ะ เพื่อสำหรับทุกๆคนที่เกิดวันพฤหัส แต่ว่าเกิดวันพฤหัสก็มีหลายเวลาหลายฤกษ์หลายยามหลายเวลาตกฟากหลายราศีแล้วก็หลายปีนักษัตริย์ เพราะฉะนั้นคำทำนายอาจจะตรงกับคนนี้อาจจะไม่ตรงกับคนนี้ เพราะว่าค่าแปรผันมันอยู่ที่ เวลาเกิดแล้วก็ราศีแล้วก็ปีเกิดด้วยนะคะ คุณอย่าลืมตรงนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือให้เราดูเป็นเหมือนว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นเข็มทิศนำทางนะคะ ว่าช่วงนี้เราจะดวงดีเด่นเรื่องอะไรนะ ขออนุญาตตัดไพ่ค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่ยิปซีนะคะ4ใบทำนายนะคะทำนายภาพรวมเกี่ยวกับชีวิตความรักการงานการเงินนะคะ เลือกใบที่1ใบที่2นะคะ ใบที่3ค่ะ แล้วก็ใบที่4เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายไปดูว่าไพ่4ใบนี้จะบอกอะไรกับคนเกิดวันพฤหัสกันนะคะ เริ่มจากนี่ค่ะ ใบที่1นะคะ โอ้ คนเกิดพฤหัสได้ไพ่อัศวินอัศวินถือดาบ โอ้ แล้วก็ได้ไพ่ดีด้วย ค่ะ เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันนะคะ ว่า คนเกิดวันพฤหัสจะเด่นเรื่องอะไร จะด้อยเรื่องอะไรกันนะคะ เรามาเริ่มคำทำนายไพ่ใบที่1นะคะ ใบที่1ของคนเกิดวันพฤหัสนี่นะคะ คุณได้ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะก็จะเป็นช่วงชีวิตที่คนจะต้องต่อสู้ดิ้นรนสุดกำลังแหละค่ะทำอะไรต้องทำสุดนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะในการที่จะเอาตัวรอดนะคะไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินนะคะ ก็แต่ว่าถามว่าดิ้นรนขนาดนี้นะคะสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ คือช่วงนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ทำอะไรทำให้สุด ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ ต้องพาตัวเองไปในจุดที่มุ่งหวัง ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัส ช่วงครึ่งเดือนหลังต่อจากนี้บอกเลยว่า หนักนะคะ ทำงานก็ทำงานหนักนะคะ ปัญหาก็ แก้ได้นะคะแต่ต้องใช้พละกำลังอย่างมหาศาลนะคะต้อง ระดมสรรพกำลังที่มีทุกอย่างเพื่อ จะมีชีวิตอยู่รอดนะคะในสถานการณ์ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คุณจะยอมแพ้ไม่ได้นะคะจะเป็นช่วงที่กำลังกายกำลังใจของคุณเต็มล้นเปี่ยม และทีนี้มาถามว่าถ้าสู้ขนาดนี้การงานคุณจะเป็นอย่างไร นะคะการงานของคุณเมื่อไพ่เก้าเหรียญนี่นะคะมาอยู่ใน ตำแหน่งการงานนะคะบอกได้เลยนะคะการงานของคุณจะสำเร็จอาจจะได้ทรัพย์มากมายจากการงานจากเงิน มีเงินทองมากมายได้เงินก้อนใหญ่จากงานการที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะสู้กับอะไรการงานกับอะไรก็แล้วแต่สู้ยาอย่างสุดกำลังผลตอบแทนสำหรับคนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้หอมหวานค่ะได้เงินก้อนใหญ่นะคะจากการงานของคุณคุณไม่ได้ได้โชคนะคะคุณได้เงินจากการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเจรจาเรื่องการงานเนี่ยจะสำเร็จสมหวังแล้วก็ร่ำรวย ทีนี้ มาดูว่าการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ก็มาได้ไพ่ห้าไม้เท้าอยู่ในช่วงการเงินก็คือว่า จริงเมื่อคุณได้เงินมาก้อนใหญ่จากการทำงานคุณก็จะมาทะเลาะเบาะแว้งนะกับเพื่อนร่วมงานกับหุ้นส่วนเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวคนไม่ทำอยากจะได้ว่างั้นเถอะถ้าคุณมีหุ้นส่วนนะคะคุณจะโดนหุ้นส่วนเอาเปรียบนะคะช่วงนี้นะถ้าร่วมหุ้นธุรกิจกับใครก็แล้วแต่ถ้าพอมีเงินมาคนที่จ้องจะฉกฉวยจากคุณมีเยอะให้ระวัง ญาติเพื่อนที่ทำงานหุ้นส่วนนะคะ จะ โกงคุณนะเราจะมีปัญหาเรื่อง ในที่ทำงานนะแล้วก็ในเรื่องเงินนี่แหละค่ะเรื่องปัญหาใหญ่นะคะคุณได้เงินก้อนใหญ่มาก็มีคนจ้องจะมาแบ่งนะคะพอคุณแบ่งให้ตามสัดส่วนการทำงานก็เป็นที่ไม่พอใจก็เลยเกิดปัญหากันในเรื่อง การเงินนะคะช่วงนี้คือแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวทีนี้เรามาดูเรื่องภาพรวมชีวิตความรักในช่วงนี้ของคนเกิด วันพฤหัสกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ไพ่นะคะสามดาบ มาปรากฏขึ้นในตำแหน่ง ความรักชีวิตเนี่ยนะคะ มันก็อย่างว่าเลยค่ะสามดาบทิ่มหัวใจมันก็จะเกิดปัญหารักสามเศร้านะคะคุณอาจจะโดนคนมีเจ้าของมารักหรือคุณอาจจะไปรักคนมีเจ้าของหรือคนของคุณอาจจะโดนคนอื่นรัก มาถูกรักไปนะคะ ก็มันจะเกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับความรักมันก็จะเกิดขึ้นกับสุขภาพของคุณคุณจะมีทางเดินมีโรคทางเดินเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะอย่างพวกหอบหืดอะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่คุณก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถึงขั้นแตกหักความสัมพันธ์ของคนรอบข้างคุณไม่ว่าจะครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณนะคะก็จะมีปัญหากันในเรื่องนี้นะคะแต่ถามว่าภาพรวมของคุณดีไหมดีนะคะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานทำอะไรสำเร็จได้เงินได้ทองเพียงแต่ความสัมพันธ์ช่วงนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหานิดนึงทั้งกับคนรักและก็เพื่อนร่วมงานนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมีผลประโยชน์ ที่ไม่แบ่งไม่ลงตัวกันนั่นเองคนไม่ทำอยากได้นะคะคนทำอย่างคุณก็รู้สึกว่าฉันเหนื่อยมาเยอะฉันควรจะต้อง ได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าคนอื่นแต่คนอื่นกลับไม่มองอย่างนั้นคนอื่นบอกว่าถ้าเราเป็นทีมเราต้องได้เท่ากันนะคะคุณจะโดนเอารัดเอาเปรียบคุณจะโดนกดขี่ทางหัวใจรู้สึกคุณถูกแต่ว่าหัวใจของคุณ เหมือนเจ็บที่หัวใจนะคะ ในเรื่องที่แบบมันคล้ายๆเหมือนน้ำท่วมปากจุกอกจุกใจกับเพื่อนร่วมงานแต่เราก็หลีกหนีสภาวะเช่นนี้ไปไม่ได้นะคะต้องยอมรับสภาพไปจนกว่าจะสิ้นเดือนมีนาคมนะคะสถานการณ์โดยรวมก็จะดีขึ้นนะคะก็ยังเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะช่วงนี้นะคะถ้าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มีกิจการอะไรแล้วแต่มีงานที่คุณจะต้องทำคุณใส่ให้สุดกำลังค่ะผลตอบแทนอยู่ข้างคุณแน่นอนแล้วก็ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ผลประโยชน์เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีมีเงินอยู่กับตัวเราก็จะดีกว่าอย่างอื่นนะคะ ความสัมพันธ์ก็ ช่วงนี้ก็ให้ใช้ความคิดสติปัญญาให้มากก็จบคำทำนายของคนเกิดพฤหัสค่ะ